หลวงปู่ดูล ท่านไปภาวนานะแล้วก็ดูจิตใจของท่านทำงาน ท่านใช้เวลาไม่นาน ท่านก็รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ ในอริยสัจที่ท่านเข้าใจขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่อริยสัจธรรมดาเป็นอริยสัจขั้นสุดท้าย คืออริยสัจแห่งจิต เป็นความแจ่มแจ้งนั่นเองนะว่าจิตเนี้ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พอเข้าใจแจ่มแจ้งอย่างนี้แล้ว เรียกว่ารู้ทุกข์ รู้ทุกข์ก็คือรู้แจ้ง ว่าจิตนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่เรียกว่ารู้ทุกข์ เมื่อรู้ทุกข์แจ่มแจ้งสมุทัยก็เป็นอันถูกละอัตโนมัติ อย่างพวกเราเวลาตัณหาเกิดใช่ไหมเราก็ต้อง แก้ตัณหาสารพัดวิธี อย่างคนทั่วๆไปมีความอยากเกิดขึ้นก็ไปสนองความอยาก ความอยากอันนั้นก็ดับเดี๋ยวก็ความอยากอย่างอื่นมาเกิดแทน นี่อย่างโลกโลก พวกหนึ่งมีตัณหาขึ้นมามีกิเลสขึ้นมาก็ไปนั่งสมาธิ จิตสงบลงไปตัณหาหยาบๆกิเลสหยาบๆก็หายไป กลายเป็นตัณหาละเอียดแต่มองไม่ออก แต่การที่รู้แจ้งแทงตลอดลงไปที่ตัวจิต ว่าจิตมันไม่เที่ยง จิตมันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาจิตเป็นของบังคับไม่ได้ พอรู้แจ้งเห็นจริงตรงนี้นะมันจะปล่อยวางความยึดถือจิตได้ เพราะฉะนั้นจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งนะแจ่มแจ้งยังไง แจ่มแจ้งว่าจิตคือตัวทุกข์นะ ทุกข์ แบบไหนบ้าง ทุกข์เพราะไม่เที่ยง จิตดีวิเศษแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่เที่ยง จิตผู้รู้ที่เราฝึกกันแทบเป็นแทบตายได้ผู้รู้มา สุดท้ายจิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยง จิตทั้งหลายเป็นทุกข์ด้วยการถูกบีบคั้น เนี่ยการเห็นทุกข์ของจิตนะเห็นได้สามมุม เห็นเพราะมันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงก็ได้ เห็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้นให้แตกสลาย อย่างจิตผู้รู้เนี่ยมีผู้รู้ขึ้นมานะผู้รู้ก็ถูกบีบคั้นให้กลายเป็นผู้หลง ให้ต้องไปดิ้นรนทำงานกลายเป็นผู้คิดบ้างผู้เพ่งบ้างอะไรเงี้ย มันทนอยู่ในสภาวะอันใดอันหนึ่งไม่ได้ตลอด หรือเราเห็นว่าตัวจิตนะเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เนี่ยเห็นในมุมใดมุมหนึ่งนะจิตก็จะปล่อยวางจิตได้ ก็จะเข้าถึงนิโรธ ความดับสนิทแห่งทุกข์ เนี่ยหลักที่หลวงปู่ดูลสอนนะจริงๆเป็นอย่างนี้นะ